โลสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ กันอีกในช่องเซนนิสึนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมของเซนนิสึเองนะครับ มันเป็นเกมฉบับตัวเต็ม เป็นเกมมันก็
นี้
มันมันก็สนุกดีนะ ฟัน
แฟนเลย
มันมันเป็นเกม fan-made นะครับ งั้นก็ไปดูวิธีเล่นของมันเลยครับ จังหวะเนี้ย
พูดว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ด้านล่าง
เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ท่านผู้ชมด้านล่างนะครับ ผมก็เพิ่งฝึกเล่นมาครั้งแรกเลยนะเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเป็น อะไรเนี่ย ดีท่าฟัน นี่อะไรอะชาร์จ แล้วก็ ชาร์จแล้วก็ ทำอะไรเนี่ย แล้วก็พุ่งนะครับ เอ้ถ้าผู้ชมเห็นหมายเลขสองที่เป็นรูปเตือนแบบมันคืออสูร อสูรที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ตัวดีมันก็คือตัวที่กิ้งนะครับ วันนี้ผมมาอัดกันสองคนนะครับ
ใช่ ปากโคตรเหม็น อือหือ
ถ้าเกิดกิ้งมันจะมีความเร็วมากกว่าเดินปกติแล้วกระโดดด้วยนะครับ
กระโดด
วันนี้ผมจะมาอัดแค่เพียงห้านาทีเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเลยไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมมาอัดกันสองคนนะครับ
เมื่อไหร่มันจะถึง อีก ตรงนี้เหรอ
โอ้เดินหน้าไปอีกหน่อย ตรงนั้นไง มืดหน่อย
นี่คือชาร์จพลังนะครับ
เขาบอกว่ามัน
ฝากเลี้ยงหน่อยคนนึง
อ่ะเรียกใคร
เฮ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้ว
เล่นกับเขาไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เล่นกับพี่นุ่นไป
ไม่ปล่อย เขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าปล่อยพลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง
เขาเรียกว่าปล่อยขบวนท่า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เห็นลูกศรตรงนี้ไหมครับ ให้กดใช้ลูกศรนะครับ
น้องอะไรนะ น้องภูน
มันจะเล็งศัตรูให้ครับ แล้วกดฟันรัวๆนะครับ
หนูมากับใครอะลูก
เออหนูจะเล่นกับพี่นุ่นไหมนุ่น
โอเค ผมตายแล้วครับ ผมต้องกดเริ่มใหม่
ตายแล้วครับ ต้องกดเริ่มใหม่
แป๊บหนึ่งครับ โอเค เข้ามาอีกรอบนึงครับ ผมตายแล้ว
ไม่อยู่เลยกว่า
ทำไมถึงไม่เฝ้า
ไม่อยู่หรอก
เราน่ารัก
อะอยู่ไหมเล่นกับพี่นุ่นไหม
จะดวงใจอยากอยู่กับเธอไป เธอจะมีวัน
เอาน้องตื่นทำไม
วันใด
ไปห้องนะ
เราน่ารักเกินไปหรือเปล่าอยู่สัก กะจะพุ่งไปเท่ๆคิดอะไร
อยากพูดไปเทๆคลิปนี้มันจะสั้นหน่อยนะครับ ผมย้ำไว้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทั้งของทันจิโร่และเซนอิสึด้วยนะครับ
ตื่นทำไมอ่ะ
จะทิ้งไว้สองลิงก์เลยนะครับ
ภูไม่มีทันจิโร่เหรอ
ไม่มี เดี๋ยวทิ้งลิงก์สองลิงก์ไว้ให้ เฮ้ยลิงก์เดียวไว้ให้ มันจะมี สองอันให้ดาวน์โหลด
ตาย
เออให้กินนมยังไม่ได้กินนมเลยใช่ไหม
ตายแน่งั้น
ฮะ ยังไม่ได้กินนมเลยใช่ไหมคะ โอ้ยังไม่ได้กินนมเลย ลูกสาวแม่ยังไม่ได้กินนมเลยแม่ แม่ลูกสาวแม่กินนม ยังไม่ได้กินนมเลยแม่
ตัดคอนะครับ
ยังไม่ได้กินนมเลย
กระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดนะครับ
ยังไม่ได้กินนมเลยอาเฉยๆของแม่ไม่กินนมเฉยๆของแม่
อาจจะมีเสียงรบกวนบางครั้งนะครับ ขออภัยด้วยถ้าเกิดมีเสียงรบกวน เพราะว่าเพื่อนอีกคนเขา เล่นโทรศัพท์อยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ได้นะครับ อสูรอยู่ไกลมากเลยนะครับ บอกตรงๆ ทั้งแมวกว้างมากเลยด้วย แล้วความ ความจำก็น้อยด้วย เหมาะกับโทรศัพท์ที่เครื่องไม่แรงก็เล่นได้
อะไรเนี่ย
มันน่าจะเกิดบั๊กนะ โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย ต้องจัดการอสูร กิ้ง กิ้ง
จะทำให้ตายนะครับ
กระบวนท่าหนึ่งสายฟ้าฟาด
กระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ว้า
อืม อืม
คอขาด
ไอพีต้อง ต้องให้ เออ จะห้านาทีแล้วนะจะจบ ไอ้ต้องให้อสูรฆ่าตายนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไป
ห้านาที
จัดการอสูรตัวสุดท้าย อาจจะเลยนาที เลยไปหนึ่งนาทีก็ได้
กูต้องตายเหรอ กูต้องตายเหรอ
ใช่ เพื่อจะจบ เดี๋ยวฆ่าอีกตัวเดียวเดี๋ยวผมจะจบเองนะคะ
ชีวิตชีวา
เดี๋ยวจะจบแล้วนะครับ ไอพี่ต้อง ไม่ไม่ไม่โดนนะแล้วให้อสูรฆ่าตาย เพื่อเป็นการจบ ตอนนี้อสูรอยู่ไกลมากนะครับ อาจจะห้านาทีแต่อาจจะเลยไปหน่อยก็ได้นะครับ อาจจะเลยไปสักหกเจ็ดนาทีนะครับ เลยไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไหน
กดโจมตีเลย
แป๊บนึง
โจมตีวุดๆนะ
โอเค เดี๋ยวผมจะกดท่าโจมตีนะครับ
โดนด้วยโอเค จะจบกันแค่นี้ครับ ผมขอออก ออกเกมนะครับ จบกันแล้วนะครับกับเกม เซนอิสึแฟมินะครับ ขอจบขอจบเพียงเท่านี้นะครับ